อ่าครับกราบสวัสดีอ่าพี่พี่นานาทุกท่านอ่าคนรักนกเขาใหญ่นะครับผู้ที่ติดตาม อ่านกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับโอ้โหห่างหายกันไปนานมากเพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็เลย ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับแต่นกจวดๆมีอยู่นะครับแต่ไม่มีเวลาลงเอาวันนี้ หยุดงานตอนเช้าก็เลยอ่าถือโอกาสนะครับ อ่าถ่ายคลิปนะครับให้หนึ่งคลิปนะครับได้หนึ่งคลิป อ่ะท่านใดสนใจนะครับนกมงคลนะครับนกสามกุกนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีคลิปเสียงนะครับมีเสียงเรียกเสียงคูนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่า พูดคร่าวๆก่อนตัวนี้นะครับจะเป็นสามกุกนะครับ ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรกๆจะขึ้นสองประมาณบางทีก็สองคำสามคำประมาณนี้นะครับบางทีก็ขึ้นสามเลยนะครับไม่ถือว่าขึ้นสามเลยนะครับมันเป็นนกป่าสายภูเขานะครับหายากนะครับ อ่าถ้าเครื่องร้อนแล้วก็สามโป๊ะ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 เลยนะครับ สองประมาณสองคำสามคำหนึ่งคำบางทีก็ขึ้นสามนะครับอ่ะพูดคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ดูลายดูอะไรนะครับแน่นตึ๊บเป็นนกตัวไม่ใหญ่มากแต่จวดนะครับ มีคารมเรียกคำคูคำคูยาวนะครับตัวนี้ อ่ากำลังขึ้นนะครับ กระดิกปีกลงปีกหมดวันนะครับนกอายุปีกว่าๆขี้ก้อนบลมนะครับนกขึ้น ขึ้นตลอดนะครับตัวนี้ แล้วเสียงนะครับเดี๋ยวคอยฟังเพราะมากตัวนี้นะครับเป็นเสียงเล็กไปหากลางเสียงใสๆนะครับท่านใดสนใจนะครับให้คนไวนะครับคนโอนไวนะครับ อ่า ไม่จองปักเปล่านะครับอ่า นี่นะครับ ตัวนี้เลยเจ้าสาม สามเด้งตัวนี้ <laughs> นะครับเจ้าสามเด้ง นี่นะครับ ใครสนใจนะครับโทรเลยนะครับดูให้จบคลิปก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับอ่ะดูตัวแล้วไปฟังเสียงนะครับไม่พูดมากนะครับห่างหายกันไปนานคงคิดถึงนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับอ่า เดี๋ยว อ่านะครับ อ่าก่อนไปฟังคลิปเสียงนะครับอ่าชมกรงสวยๆคุณตะไลก่อนนะครับไปเอามาไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับโทรศัพท์ ไม่ได้อ่าฝนตกนะครับ <laughs> อ่ามีสี่ใบนะครับไม่มีคอนไปใส่เอาเองนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้อ่า นี่นะครับมีสี่ใบนะครับนี่เห็นไหมแต่งใส่นกสวยๆนะครับนี่ ใส่ผ้าคลุมใส่ถาดรองขี้ใส่ถ้วยอาหารนะครับอ่ะใครสนใจจัดได้เลยนะครับนี่นี่นี่ดู อย่างงามนะครับ นกตัวนี้มาอยู่กับผมหลายเดือนแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาลงคลิปนะครับผมก็เสียดายอยู่แต่ เอฟ ซี โทรเข้ามากันเยอะว่ามีนกมงคลมงคลไหม อ่ะเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้ นี่นะครับให้ดูกรงแต่งแล้วสวยนะครับ แข็งแรงนะครับดู อ่ะโอเคครับผมไปชมเลย ยืนถ่ายใกล้ๆเลยนะครับกำลังขึ้นเต็มที่ครับนกตัวนี้ เจ้า สามเด้งนะครับ เสียงโอ้โหสุดยอดนะครับหายากมาก มีคารมมีเรียกคำคูคำนะครับตัวนี้ อ่า นี่เรียกอยู่ตัวเดียวนะครับ ลงคอนขันหมดวันนะครับ ท่านใดอยากได้ไปเฝ้าบ้านเอาไปฟังนะครับ จัดได้เลยนะครับนานๆมีมานะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ เสียงเพราะนะครับเสียงเล็กไปหากลางเสียงใสๆนะครับ นะครับ จวดนะครับจวดจวดเลยนะครับ อ่าใครไวกับคนนั้นละครับได้ไปครอบครองนะครับนกแบบนี้ อ่าเดี๋ยวตัวนี้จะลงคลิปทีหลังนะครับตัวนี้นกต่อเก่าๆนะดูครับ เรียกละ มีเรียกคำคูคำนะครับ สามกุกคารมนะครับ ตัวนี้นกต่อเก่าๆนะครับ ริวเฟืองนะครับเฉลยสองร้อยกว่าตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็จัดได้เลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังอยู่ก็จะลงคลิปซ้ำ อ่านะจะเรียกละเห็นนกพวกนี้มันร้องครับ อ่าดูเอาครับจวดๆนะครับตัวเล็กแต่ อ่าใจใหญ่นะครับปอดใหญ่ขันทั้งวัน ดูเดี๋ยวมันจะเรียกหรือเปล่า ดูครับนกป่าก็คึกครับอยู่หน้าบ้านไม่มีเวลาลงคลิปสักทีนะครับ มาอยู่กับผมนานแล้วผมจนรู้ว่ามันเป็นนกคาลงคารมอะไรหมดแล้วครับ นี่อ่ะ นี่อ่ะดูเอาครับ ไม่โม้นะครับ เรียกแล้วครูเลย ดูครูยาวด้วยนะครับ นี่อ่ะโอ้โหนับเอานะครับครูกี่คำนกสายภูเขานะครับ เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก <laughs> นี่ครับตัวนี้ จวดมากนะครับสามกุกตัวนี้ ตัวนี้ก็จวดนะครับ นกต่อนะครับตัวนี้ใครถามหาอยู่ นะครับอันนี้นกมงคลนะครับตัวนี้ไม่ได้ต่อนะครับอายุ ดีละตัวนี้นี่อายุสามจะสี่ปีนะครับ ริวเฟืองเสียงกลางปงปงตัวนี้คันลมนะครับ อืม อ่าท่านใดสนใจกรงก็ยังมีนะครับคุณตาไลนะครับมีสี่ใบยังว่างสี่ใบนะครับอ่าเอาไปเอาไม่ได้ลงคลิปนะครับฝนตกนะครับ นี่เห็นไหมใส่กรงคุณตาไลแต่งแล้วก็สวยนะครับดูครับ อ่านี่ ก็ประมาณนี้นะครับ กรงก็แข็งแรงมากนะครับนี่ผมใส่เลยนะครับเดี๋ยวสามกุกมีตัวนึงรอคลิปเสียงก่อนนะครับ เอาทีละตัวเดี๋ยวมันจะหลงนะครับ <laughs> อ่าใครชอบตัวนี้นะครับนี่นี่จะสู้ <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ